สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Chained Together ค่ะ เรามาเล่นกันต่อเลยค่ะ
ก่อนดี
เออ ดีดี
ปู่ใจร้อนอีกแล้ว
เก่ง
หนักแล้วยังจะใจร้อนอีก
1 2 3เดิน
โอ้โห
ซ้ายมือเดิน
ต้องโดด
อ๋ออันนี้
เดินต่อ
ง่ายอันนี้ง่ายอยู่
เออ ง่ายๆชิวๆแล้วส่งสิก็ได้
อันนี้สบาย
เดี๋ยวโดดไปพร้อมเลย
จริง
มันชิลอ่ะ อันเนี้ย
ดูทางสิเก
โอ้โห
วิ่งเลยก็ได้
ไม่แต่ว่ามันเดินต่อได้เลยนี่ไม่มีกระโดด
ใช่ แล้วค่อยๆเดินปะ
อ๋อ
ใช่ใช่
หรือถ้าเราไม่เดิน
เฮ้ยไอคนหน้า
คนหน้าร่วงนะครับ อันนี้ผมเห็นนะ เด็กเสื้อเขียวนะ
คนหน้า
ไม่มองทางนะอันนี้ เด็กเสื้อเขียวไม่มองทางนะ
มึงสังเกตตอนกูเงียบป่ะเวลากูทำผิดกูจะเงียบไปเหี้ย
มันตึงอะมันตึงมันตึงนะ
เฮ้ยไอหนุ่มเสื้อเหลือง
กูบอกแล้วกูว่าแล้วปู่กู
ไอหนุ่มเสื้อเหลืองตัวเมื่อกี้ไอหนุ่มเสื้อเหลือง
I'm so sorry
ลุงหมายเหรอ
ลุงหมายตกลุงหมายตก
ลุงไม่
นั่นไงลุงหมายแย่
ว่าแล้วลุงหมาย
บุ้ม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 
แป๊บนึงรอก่อนหลานเดินไม่ทัน
เออ
หลานเดินไม่ทันนะ
ก็รู้อยู่ว่าจ็อกกิ้งทุกตี 4อ่ะก็เจนเย็นหน่อย
โคตรแก่อะ
เออปู่กูแกวิ่งอันนี้แกจ็อกกิ้ง
พอดีว่ากูแอโรบิก6 โมงเย็นหน้าโลตัสไง
ทำไมอะทำไมตัวอย่างนั้น
ดิบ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 
ไอ้บ้านกูดูนะไอ้บ้านบอกแล้วให้แอโรบิกโลตัสไม่เชื่อ
เอ๊ะปู่กูว่าแล้วเอลดีด้วยว่าแล้ว
บึ้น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 
ยากูติดใจ
บึ้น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 
ลุงหมายก็แอบไปดูน่ะ
บึ้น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 
โอ้กูแก่จริงปะเนี่ย
เออปู่กู
ฟิตจัดอะดีจัดอะ
บึ้น
เอาเราจะออกไปไง
ถึงแล้
ไปเร็ว
วถึงแล้วเฮ้ย
อุ้ยอควาแมส
โอ้โหต้องดำน้ำเหรอ เคยได้ยินแต่อควาแมนจะขึ้นยังไงขึ้นยังไง ไปทางไหนอะ ซ้ายขวาซ้ายก็มีรูขวาก็มีรูไปไหนอะ
มานี่ก่อนเลยมานี่เลยมานี่เลย
ทางตันทางตัน
มานี่เลยมานี่เลย <laughs> อันนี้มันก็ตัน
ตันเหรอ
ไม่ตันไม่รู้
ไหน
เนี่ย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ไอ้บ้านมันมาต่อได้
มาต่อได้ใช
น่ะเห็นไหม่
ตันปะเนี่ย ตันปะอ๋อไม่
มานี่เลยมานี่เลย
ตัน
ไอ้ข้างบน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 
มานี่เลยมานี่เลย
เอ้ย
อ๋อข้างบน
เออมันมีเออ
อันนี้ข้างบนปะหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
หรือว่าตามรูตามรูก่อนไหม
มานี่เลยมานี่เลย
โอเค
<chuckles> มันตัน
มันตันมานี่เลยข้างบน
มึ
ตัน
ตันเหรอ
งตันนี่เอา
อ๋อ
ไอ้
ตัน
เราขึ้นรูเราขึ้นรู
โซ่ตึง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 
กลับมาสิ
กลับมารับกูก่อน
ใจดีหรือเปล่า
<chuckles>
ข้างบนข้างบน
ขึ้นรูข้างบนขึ้นรูข้างบน
นิ่งๆ เออไอ้เขียวมันพาตันทุกทางเลย
ใช่
<chuckles>
เอา
โอ้ย
มาแล้ว
ไปอิว
ลุง
ปู่รู้ว่าว่ายน้ำไม่เก่ง
โอ้ยลุง
เออ
รู้ว่าจ็อกกิ้งเป็นเก่งอย่างเดียว
แหมลุงที่สอบตกเหลืองจะสอบตึงๆแหมตัวเองมาเล่นเกมนี้เนี่ย
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยขึ้นเข้ายังไงอ๋อโอเค
เฮ้ยซ้ายมือไอ้ตรงมีบ่อน้ำตรงกลางเห็นไหม
บ่อน้ำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ซ้ายมือไหมมันบึ้มบึ้มบึ้ม
เขาให้เราลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ไม่เราลองขึ้นไปดูก่อนไหมอะ
ไหนไหนข้างบนมีอะไรอ่ะ
ขึ้นไปก่อนดีกว่า
ขึ้นแล้วอ๋อ
ขึ้นไปดูก่อน
ไปทางไหนอ่ะอ๋อ
ขึ้นทางไหน
อ๋อเราต้องลงไปข้างล่างอย่างเดียว
นี
ใช่เหรอ่นี่แช็คพอยโอ้ย
ข้างบน ข้างล่างอย่างเดียวกูจะบ้า ลูกศรมันบอกอ่ะ
อ๋อลงไปนี่ไงกระโดดลงไปเนี่ย
หนึ่ง
อ๋อ
สองสามเฮ้ยเอ้าเอมิลี่
ว้าย
ใครกระโดดนะเมื่อกี้
ไอ้หนุ่มน้ำเงิน เงียบกริบเลยนะ
ไอ้มิลลี่
เออ ไอ้หนุ่มน้ำเงิน
ลุงศักดิ์
ขอโทษแล้วกันนะ
วิ่งวิ่ง
ปูปูปู
วิ่งวิ่ง วิ่งไปแล้ววิ่งแล้ว
ปูปูรอลาด้วยปู
ว้า
ตายปูโอ๊ย ตายห่าแล้วปูกู
บึ้มบึ้มวิ่งต่อวิ่งต่อ
ไม่น่าจะเหลือแต่ชื่อแล้วเหลือแต่
ไปต่อ
เออ
รูปแล้วล่ะ
ไปต่อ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  ปู่พิจัดปู่เลี้ยงรอบจัดตรงนี้
<chuckles>
ไปแล้ว
โหเร่งรอบจริง
ปูอย่าเพิ่งเร่งรอบดี
เออ
ใจเย็นๆดิ
ฮึบ
เหนื่อยแล้ว
เอ้ยแป๊บนึงนะดูก่อนดูดิ
อันนี้
<chuckles>
อันนี้ไปไงอ่ะ
เอ้า ปูเหนื่อยอ่ะ อ๋อค่อยๆเดินไหมป่ะ หรือกระโดด
ไม่แต่หัวเราอะ
หรือ อ๋อชิบหายหัวติด
ว้าย
หัวเราอะ
หรือว่าทำแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็กระโดด
ทำแบบนี้หรือเปล่าลุงหมายแกเป็นคนขี้สงสัย
โอ้โห
หมาย
<laughs> เชี่ยตายแล้ว
จ้า จ้า
จ้ะจ้ะ
จ้า จ้า
เฮ้ยปู่กู
จ้ะ
จ้า
ขี่ม้าปะวะขี่ม้าเหรอ
เราไปไงอ่ะถ้าไม่ไปตรงนี้
เนี่ยเราไปยังไงเนี่ย
แล้ว
อ่ะสไลด์เหรอ
สงสัย
อะไรปะ
ลุงสไลด์ได้ปะ
อะไรอ่ะชีเพชรเหรอ
เพชรเพชร
<laughs>
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ อยู่คนละฝั่งปะมันต้อง
ไอ้ม่านอยู่กับกูเนี่ยไอ้ม่านอยู่กับกู
รูดลงปะ เดินไปคนละฝั่งเอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้ฟังอ๋อ
หนึ่ง สองสามรูดไป
พี่อิ๋ว
<laughs>
เฮ้ยนี่
พี่อิ๋วจะเบี้ยวทำไมอ่ะงง
เออนี่ไปไปเออนี่ขอแล้วขอแล้ว
อ๋อ
เออไปไปเออ
สไลด์กันไปคนละฝั่งชิบหายแล้วโอเค
นี่
เฮ้ยก็ฉลาดเลยเฮีย
ว้าว
เย็ดแม
เดี๋ยวสิ่ ยังไม่พร้อมปะ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ว
โอ้ยเดี๋ยวยัง
ว้าว
โอเค
ว้าว
ใครมันขึ้นวะ
<laughs>
นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
<chuckles>
ตั้งไหนวะต่อไป
ลุงเอ้ยปู่มาตรงนี้ก่อนดิปู่เดินเข้ามาใกล้กันก่อน
ไปทาง
นี่
ซ้ายมือปะ
ไหนอะ
ไงกระโดดไปเกาะไอ้นี่ปะราวบันไดนี่ปะ
ไหนอะ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยใช่ปะ
อันต้องมีฝั่งนี้
อ๋อ
ราวบันไดข้างหน้า
อ่ะนะ ไป
ไป ว้า
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ย
โอเคตัวยาว วิ่งเลย
เออ
ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปเป๊ะก่อน ว้ายว้าย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยหลังคาบ้านใครอ่ะ
เฮ้ย
บ้านอีแตนหรือเปล่า
เฮ้ย
เออบ้านอีแตน
<laughs>
ไป
ไปไหนล่ะ
เดินลงก็ได้ไปไหนอะ
ข้างหน้าปะ
ไป
โอ้โหกูฟิตจัดเลย
ไป
<laughs>
วิ่ง
โอเคเรียงแถวตอนเรียงหนึ่ง
จับประชาหนึ่งนายโอ้โห
ไป เป๊ะ ไป
มึงจะมาเมาส์กูเปียกอ่ะไอ้เหี้ย
ไป 1
กูเปียกใจ
2 3โดด
สอง สาม
เปียกเหมือนกัน
เออเมาส์
อย่า
เอ้ย
กูเปียกของ
อย่า
เอ้ย
มึง
อย่าอย่าดึง
เอ้ย เอ้ยพยายามอยู่พยายามดึงอยู่
เดี๋ยวกำลังกระโดด spacebar ค้าง spacebar ค้าง
ดึงอยู่ ดึงอยู่
กู spacebar ค้าง
ดึงอยู่ดึงอยู่
เย็ด
โอ้โห
โอ้ย
เอาลุงหมายเฮ้ย
โอ้โหไปไงอ่ะ
มันไม่ถึงสุดเห็นปะ
เออไม่สุดเรายืนรอได้
เนี่ยละ
รอหนึ่งไป
เดี๋ยว
โดด
ไปเลยเหรอไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดด
ยังไม่รักกูเลย
โดด
ยืนรอยืนรอยืนรอ
ไอ้บ้าน
ไปไป อะนะ
หนึ่ง
1 2 2นิด3โดด
ยืนเฉยๆนะยืนเฉยๆก่อนเออไป
ไป
กระโดด
โดดโดด
โอเค
คณะต่อ
กระโดดโอเค
โดด
วิ่ง
โอ้ยหายใจก่อน
นะ1 2 3ตรงกัน
เออสวย
มาใกล้ๆชิดก่อนชิดก่อนชิดก่อน1 2 3โดด
หนึ่งสองสาม นี่นาทีไหนวะเนี่ยหนึ่งสองสาม
โดด
จังหวะอะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้วไม่รู้แหละ
ตั้งแต่ดนตรีมากูยังไม่รู้จังหวะ
Subway
The
หนึ่งสองสามเลย
Station
Subway Station
ขนาดนี้แล้ว
1โดด
โอเคหนึ่งแล้วโดด
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ใช้ขวาปะ
อุ้ยมีอะไรให้กินไหมอ่ะ
ที่รอ BTS
โอ้โห
แป๊บนึงรอด้วยรอด้วยรอด้วย
<chuckles> เส้นทางสีเหลืองตรงนั้นมัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดึงหน่อย
มึงลุงหมายก็ขึ้นไม่ได้นะเฮ้ย
ดึงหน่อย
ลงไม้
โอเค ไป
ดู
แสดงว่าไอ้บ้านสมปองกันดิสมห้มายสมศักดิ์สมปอง
โอ
เอานะปู่กูสิกู
อ๋อปู่สม
สีสมปองอะไร
อะนะ
ปู่กูเลยนะ
เอ้า
โอเคเอาเลย
<chuckles>
ว้ายอย่าเพิ่งรอก่อน
มันเลื่อนไหมอันเนี้ย
1 2 3 โดด
ไม่เลื่อนพี่
โอเค
โดด
โอเค
โดด โอ้โหข้างหน้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้
นะ
ย
อันนั้นมันเลื่อนแล้วล่ะ
ข้างหน้า ไปจะรอ
เอออันนั้นมันเลื่อนนั่นน่ะ
นะ โดด
อะจังหวะอะไรของลุงแกวะน่ะ
แล้วแกตก
เฮมีเฮมีขึ้นก่อนขึ้นก่อน
แล้วแกตก
Spacebar รัวๆ spacebar รัวๆ
ก็อยู่
spacebar รัว Spacebar รัวๆ spacebar spacebar
มาเรื่อยๆ
spacebar รัวๆ spacebar รัว
ไม่มารัวๆโอเคไม่มารัวๆ
3 2 1โดด
ไป
ๆไก่จ้ะ ได้
โอเครอดอยู่รอดอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อน
เสือ
รอหน้ารอหน้าอันนี้แหละ เดิน โดด
กระโดด
ว้า
Spacebar spacebar เร็ว spacebar เร็ว
เฮ้ยได้
ขึ้นไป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 
spacebar เร็วไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นได้แล้ว
พยายามอยู่โอเคโอเค
ยี่แค่คนเกมเหี้ยเลย
มันจะต้องแยกกันนะจริง
จริง
แม่งหนีบเลยมันหนีบ
ว่า ต้องกระโดดเหรอ
อ๋อ
ไม่ต้องกระโดดหรอกมั้ง
เฮ้ย กระโดด เว้ย
โอ้ยโอ
โอ้ ย โอ้
ยโอ้ยโอ้ย
ย เออ ดึงอยู่ดึงอยู่แข็งแกร่งอยู่แข็งแกร่งอยู่ตามข้ามาตามข้ามา
โอเค
กูมีกล้ามตรงตูดด้วยมึงเห็นปะ
เดี๋ยวซ้ายมือใช่ปะวะ
ใช่แหละ
ใช่แหละ
ไป
Street Station Uptown
เออ
เนี่ยแน่ๆขึ้นไปสยามนี่ดิไปด้วยกันเลยเนี่ย
<chuckles>
ปะ
เร็ว
ญาติใครครับญาติใคร
งานในบ้าน
เขาบอกว่าไม่มีมนุษย์ที่สามารถทำได้มาถึงได้ไกลขนาดนี้
เอ๊ะปีนได้ป่ะ
เอ๊ะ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 ข้างบนเหรอปีน
เอ๊ะ เอ๊ะ
มีที่ปีน
ขึ้นยังไงอะ
อ๋อ
อ๋อโอ้มันพังตาแล้วเนี่ยตอนแรกมองไม่เห็นนะ
โอ้ขวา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 
โอ้โห
อ้อ
ตามลุงมาไอ้ตามปู่มาหลานเอ้ย
<chuckles>
ว้าย
<laughs>
โอ้โฮ ใจเย็นปู่ปู่ปู่ใจเย็นปู่
ไป
โอ้ย
ไปต่อ
เฮ้ยปู
ไอ้
มึงจะได้กระโดดขึ้นมาปู่กูบอกไปแล้วอ่ะเหี้ยเอ้ย
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยมันเวียง
เหี้ยตกหมด
มันเวียง
อยากให้มันเหวี่ยงไปตรงนั้นจังเลย
เธอกระโดดเลยได้ปะ เธอกระโดดไปตรงอันนั้นได้ปะ
อะไรเนี่ย
นี่ไง
ไอ้นี่
เออน้องกระโดดไปฝั่ง
อ้าว
เอา
เอาตก
แล้วมึงไปโอ้โหแล้วมึงกลับมาทำไม
โดนดึงอะ
ให้อายบ้านนาเล่าหนึ่งน้องอย่างเงี้ย
อ่ะ1 2 3
โดดไปเลย เออ แล้วก็พาขึ้นไปด้วย
ทำบุรีเลย
ว้าย
ว้าย โอเคโอเคโอเค ขึ้นมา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 
หัวโขกเมื่อกี้ หัวโขก
ขึ้นมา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 
ว้าย
พอดีขึ้นไหนขึ้นซ้ายมือ
เราเล็งก่อน
โอ้ย
เล็งละ
โอ้กูไม่เห็นจะพูดอะไรบอกกับใครเลยอีดอกเอ้ย
นั่นน่ะสิกูก็
ไปกันต่อ
ปู่มาเล่นกับความรู้สึกเราไอ้เหี้ย
งงอยู่ <chuckles>
แก่แล้วจะมาเล่นกับความรู้สึกดิบ
ต้องกระโดดขึ้นข้างบนป่ะเนี่ย
อ่ะ โดดปะ1 2 3โดด ไอ้เหี้ยไปถึง
อ๋อเปล่าเปล่าใครลงมาข้างล่างจ้า
เฮ้ยไม่เราก็ไม่ต้องอย่างนี้ได้
<laughs>
ใครลงมาข้างล่างเนาะ
<chuckles>
มึงมือกูสั่นมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
<laughs>
มือกูสั่นบับเลยอีดอกกูนึกว่ากูเป็นปริ
<laughs>
เธอ
โอละ
มันอ้อมเธอไม่ไปซ้ายใกล้กว่าเหรอ
โอ้ย
ปะวะ
ปูกลับมา
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่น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 
ติดอะไรวะ
ติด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 
มันมีคนช้าอ๋อแล้วเราก็เดินไปนี่เลยตรงทางนี้มา
ไม่พี่รู้ว่าเราจะทางนี้หรอ
เอ้ย
นั่น นั่น
นี้ทางนี้
นั่นนั่นนั่น
นั่น
นั่นนั่น
กลัวแล้วลุงหมาย
นั่น ลุงหมาย
ว่าแล้วกูตายแล้วบ่กูว่าแล้ว
ลุงหมายจะไปทางนี้อ่ะ ลำบากเนาะมาแล้ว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  โอเค
ลุงหมายคนเดียว
ขอบคุณทุกคนนะที่ยังรัก
ลุงหมาย
ลุงหมาย
ลุงกันนะ
ลุงหมายคนเดียว
ขอบคุณทุกคนมากเลยมาต่อมาข้างล่างอ่ะ
ทางลัดซะด้วย
เนี่ยเหรอ
ทางลัดซะด้วย
ปู่กูก็ขยันหาทางลัดเนาะ
จริง
ไม่ถามสุขภาพลูกหลานเลยก็รู้ว่าตัวเองผ่านโลกมานาน
<laughs>
<laughs>
ข้างหน้าหนึ่งสองสามโดด
ทางลัดกับทางอ้อมอ่ะลุงหมายคิดว่ายังไง
เออว่ะ
ลุงหมายคิดเหมือนกันไหม
ลุงหมายคิดว่า
มันเหมือนมันไม่ใช่ทาง
มันอ้อมไกลกว่าปะวะ
เนี่ยความมือเนี่ยเอานะ
เฮ้ย
อ๋อ
ก็ไม่ไกลหรอก
ถูกแล้ว
พร้อมไหม เอ้ย หมายไอ้หมายไอ้หมายไอ้หมายตก
นึกไหวแค่ไหนคะ
หมาย ตายห่าแล้วหมายกูตายแล้ว
นึกไหวแค่ไหนกลับไปตรงไอ้นี่ได้ไหมตรงกระโดดอ่ะเออมันจะได้กว้างเออใช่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 ทุก
นี่ นี่ หมาย
เออสวย
หมายเอาไว้หมายเอาไว้
โอเค ไปไปไป
ตืดตืด
รีบเนาะปู่
ไป
เฮ้ยมัน save
ลุงหมายแกเป็นคนตื่นตูม
เฮ้ย ฮะต้องเก็บปีกแค่ครบ10 อัน อันนี้เราเพิ่งได้ที่1ทุกคน
โอ้
สงสัยเส้นทางอีกยาวไกล
โดด
เนี่ย
ปู่เห็นนะปู่เห็นนะเห็นนะ
เดี๋ยวไม่ขึ้น
เห็นนะ
งั้นเธอไป เชี่ย
ภาพนั่นไง
ไหว
ไปขึ้นเหล็ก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 เฮ้ย
ไหว ไหว
บุ้มบุ้มบู
โอ้บอกว่าใจเย็นๆ
<chuckles>
ปู่ได้หูหนวกมั้ง กูตบบ้องหูสักทีนึงให้ปู่ได้ยินไม่มีสติแล้วมั้งดอกบอกอยู่แล้วหลานเขาช้าแป๊บนึง
วื้อวื้อวื้อ
โซ่มันตึงเนี่ย
วื้อ
เดี๋ยวไม่ได้จับให้เดี๋ยวไม่ได้จับให้
โอเค
เอ้ยไม่ได้มาเซียนว่ะ
เยลลี่เซียนจริง
มันเซีย
<chuckles>
อันเนี้ย
นแล้ว
ถ้าข้าปล่อยล่ะ
ถ้าปล่อยก็ตายไงวิลลี่
ฮะ
หมุน
อย่าปล่อยนะ
แป้งฟ้า
725 เมตรละ
โอ้ดูข้างล่างเดี๋ยวเขาสูง
สูงจริง
กูเป็นไรวะมึงว่า
ตรงในโรง
สอง
ด้วย
พยาบาลอะชัวร์
สาม
3
ไปต่อวิ่งต่อ ไปเลยต่อเนื่อง
ลุงหมายแกช้าแป๊บนึงดิ
อันนี้เรามา
ใจเย็นให้ลุงหน่อย
โดด โดดต่อ
โดด
โอเค
ไปใจเย็น
ไปไปใกล้
เดี๋ยวก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
รอ
หนึ่งสองสามไป
วู้ฮู
ไปต่อ้เลย
ต่อเลย
ไปกัน
ต่อ
ยาฮู
ไปกันต่อ
ต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
อ้
เอานะ
ใจเย็น
าวยาก
เฮ้ย
หนึ่ง
อ่ะ
ถ้าโซ่มันจะปัดปะ
นั่นดิ
หนึ่ง ต้องมีพร้อมกันแล้วกระโดดกระโดดรัวๆนะ หนึ่งสองสามไป โดด โดดโดด มาอยู่
โดดอยู่
โดดอยู่โดดอยู่โดดอยู่
โดดอยู่แต่ไม่โดดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สเปคอยู่สเปคอยู่สเปค
ใครอยู่ข้างบนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิล
วิลลี่วิลลี่
มิลลี่มิลลี่
ลี่วิลลี่คือความหวังโอเคขึ้นละ
นี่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 
เออ
เฮ้ย
สวย
ดึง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 ปูหน่อยดึงปูหน่อย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอีแก่ขึ้นมา
โอเค <laughs>
<laughs>
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม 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 แล้วก็สาม
เอาแล้วก็ถามเลย
เย้
เย
เอามาที่ไหน
้
อีปุ่มนี้อีกแล้ว
เนี่ย
เปิด
station ต้องไปเปิดปุ่มเหรอก็จะเปิดยังไงอะ
โอ้
ยังไม่ได้แกะปลาหมึก
ห้อยเชือกลงมาห้อยเชือกลงมาปะ อ๋อเหยียบข้างบน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
หนึ่งปุ่มไปแล้ว
ขึ้นมาก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้บ้านขึ้นมาไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านขึ้นมาไอ้บ้าน
อ๋อโอเคอ๋อใช้ตัวถ่วงมาเดินมา
ไอ้บ้าน
ไอ้
มา
ไอ้เด็กไอ้
บ้าน
เออมาเดินมา
จิ้มกูอ่ะกูยังไม่แกะน้ำจิ้มเลย
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงให้ปูอยู่ให้ปูอยู่ข้างล่าง
โซ่มัน
เอาโอเคไปอยู่สองคนได้ไหม
โซ่มันติดอะ
โอเคให้อยู่แทนแน่อยู่แทนให้ก็ได้เออกดปุ่มแล้วกดปุ่มแล้วเออเอาหัวมุงละ
นี่ไง นี่
เออ
เขาไปไหน
อุ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อ๋อประตูเปิด
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
มันจะหายอีกไหมเนี่ย
มันจะหายแน่เลย
เร็ว
รีบไปรีบไป
มันต่อบล็อกให้เราแบบนี้
ตาม
กระโดด
ไป
กระโดด
อุ้ยเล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 ย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่นี่ชิว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ชิวชิว
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เฮ้ยกลับก่อนเมื่อกี้มันหายมันหายมันหาย
ใครกระโดดวะ
มันหายอ่ะ
มันหาย
ชิบหายแล้วคุย ชิบหายการช่าง
มันหาย
ชิบหายกันให้หมด
เหวี่ยงไปได้ไหม
มันหาย
ชิบหายกันหมดคืออะไร
ฮะมันคือที่ไหนไม่มันที่ใหม่นี่
เนาะ
ไปนี่ปะไป
หรือเขาให้เราตกเหรอ
เดี๋ยวบอกว่าแกะน้ำจิ้มแกะน้ำจิ้ม นี่อะไร
ไปก็ชิลเลย
spacebar spacebar
มิลลี่ตอนนี้คนใช้แรงงานมิลลี่อยู่
กับที่แล้วอ่ะ
มาเร็ว
ไม่มีคนปีนเลย เอ้ยช่วยปีนหน่อย
พอแบบกะถึงปุ๊บเอะปู่ไม่พี่ทางเว้ย
เออ
ชิดชิดริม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 
ปู่คุณจะตายแล้วปู่อ่ะ
ชิดริมไว้ชิดริมไว้ชิดริมไว้
ปู่ ไม่ ปู่ไม่อีกทางนึงเดี๋ยวเฮ้ยกูบอกให้ปู่ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง อีเวนอะไรเอ้ย
ก็ไว้ก็ไว้ โอเคโอเค
กูบอก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันไม่
ไอไอคนหลังเลยไอเสื้อเหลืองไอเสื้อเหลือง
เร็ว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 
ไม่ทัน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 โอเค
รอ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  รอรอมากูบอกอีแก่ข้างล่างนี่ว่ะ เปลืองแรงคนอื่นชิบหายเลย
ทันไหมวะ ทันไหมวะ
ลุงหมายสองสามแล้วลุงหมาย
หมายนี่สองรอบแล้ว
ลุงหมายเก็บไว้ทิ้ง
โอเคโอเคลุงใหม่เมมละลุงใหม่เมมละ
หมายนี่เขาช้าเกิน
<laughs> โอ้ยกูเดี๋ยวปกติไอ้แดงกับไอ้เขียวอันนี้ไอ้แดงกับไอ้เหลืองเหรอ
เออ เดี๋ยว
แล้วไม่ต้องการสักคนใด
ไม่เป็นไรอ่ะ
รอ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 
<chuckles>
ไป
แม่
<chuckles>
เฮ้ย
แล้วก็ชิดซ้ายตรง
ชิดซ้าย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 
ไปยาวๆ
<chuckles> อุ้ย
มีคนทวงอีกแล้ว
เออ
มันไม่ทันมันไม่ทัน
มีคนทวงอีกแล้ว
เดี๋ยวไปปู่กูแล้วกูจะถามว่าห้อยท่านเหี้ยอะไร
เนี่ย
เธออย่าห้อยเดี๋ยวมันไม่โดนเกาะขึ้นมา
เอ้ย
นี่แปะเนี่ยแปะได้เห็นไหมเออเออแปะ
เกาะขึ้นมา เออโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่ะรอ
ถ้า ถ้ารอบนี้ไอ้
มา
ไป
นี่แล้วกูจะให้ปู่แม่งแบก3คนขึ้นไปอ่ะ
เออใช่กูจะทิ้งตัวได้
<chuckles> เธอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
จะเหวี่ยงโดนแป๊บนึงก็อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มา ใกล้ๆกันก่อนใช่ใช่ใช่อย่าพึ่งรอก่อนรอก่อน
ไอ้ปู่ กูจะด่าแล้ว
ไปไปไป
<chuckles> กูจะด่าไอ้ปู่แล้ว
<chuckles>
เออ
ไปเลยชิวชิวชิ
อ้ายอุ้ย
ว
รถแรงมากรถแรงมากจ้าแม่ <chuckles> อุ้ย
โอ้โห อันนี้รถไฟสายไหนเนี่ย รถไฟสายไหนอ่ะ
แล้ว
เอ้ยกรุงเทพไหมเนี่ยกรุงเทพไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกลับ
เอ้ยเราไปเลยเหรอไปใช่
ว้าย
วัดก่อน
เหรอไปเหรออ๋อเราต้องไปเหรอไปไปไป
ไป ว้าย ว้ายวิ่ง
หลับตาหลับตาหลับตาชิป W มันจะวิ่งไวไปอ้าว เข้ามาทำไมเนี่ย
เออนั่นดิ
อ๋อ
ก็มาทางนี้ไง ไป อุ้ย
หนึ่ง
เดี๋ยว
สองสาม เฮ้ย
ถ้ามันมีแข่งเกมนี้กูว่
อุ้ย
หมอชนะร้อย
าตี้เราชนะร้อย
อุ้ย
ความสามัคคีเป็นหนึ่ง
โอ้
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
สามัคคีจริงเหรอเฮ้ยเราเกินธงขาวมาแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เออธงขาวเฮ้ย
โซนอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โซนใหม่เหรอ
เฮ้ยเราขึ้นมาบนโลกแล้ว
เฮ้ย
ไม่เราแบบเอ้ย
เราได้กลับบ้านแล้ว
ตัดโซ่แล้วเดิน
เฮ้ยทำไมพวกเราเก่งกันจังวะ
มาตัดโซ่แล้วเข้าเมือง
เชี่ย
The City
เชี่ย เราเป็นต่างด้าวตอนนี้วิ่งละ
เออเราจะได้กลับบ้านแล้ว
ว้าย
เราไม่ต้องแข่งแล้วไหมเราก็ลงไปข้างล่างเลยกลับบ้าน
แปลก
โดด
ไปไม่บอกคนอื่นอีกแล้ว
ๆไอ้แก่มันไม่บอกอีกแล้ว
กูยังไม่ขึ้น
ดึงอยู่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 
กระโดดไปเลย
ไอ้แก่ไม่บอกใครเลยไอ้แก่
<chuckles>
หนึ่ง
เอ้ย
สอง
กระโดดอยู่คนเดียว
สามกระโดด หนึ่ง สองสามกระโดดขวามือนะ
เดี๋ยวขวามือไป
ไป
สวยเอ้ย
Oh my gosh
ต้องไปไหน
นี่อ่ะนี่
ก็ทางซ้ายมันทางเรียบขึ้น
หนึ่งสองสามโดด เอาไป
อย่าเพิ่ง
แก่
ใกล้ๆโดด
รอทุกคนก่อนดีแก่โอ้ย
โดดโดด
อีแก่เนี่ย
แก่ไม่รอใครเลยวะ
โดดโดด
ไป <chuckles>
เว้ย บนขวา มันจะถึงวะเอ้ยไม่ใช่เข้ารูนี้มัน
นี่ตรงนี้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 
ถึงข้างบนสุถึง
รู้ซ้ายมือหรือเปล่า
เนี่ย
เอ้าเราไปไม่บอก
เอ้า
<chuckles> ลงข้างล่างครับผมอยู่ข้างล่างครับโอเคขึ้นมาแล้วครับ
ดึงไม้ก่อน
ดึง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 อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
หนึ่งสองสาม
<chuckles>
อ้าย
สิ่งที่ใส่ไอ้แก่มา
<chuckles> โดดไม่บอก โดดไม่บอกไม่กล่าว
ที่ไอ้แกบอกว่าให้กระโดดรัวๆจำได้จำกันได้ปะ
จำได้ค่ะไปเลย
กูตกกูตกกูตก
รัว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 
ไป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 
รัว
ใครยังอยู่ข้างบนใคร
รัว
เหี้ย
ยังอยู่ข้างบน
หนู
ไม่มี
รัว
ไอ้
<laughs>
รัวรัว
บ้านไปเลยไอ้บ้านไอ้
เกาะ <laughs> มัน
รัว กูรัวอยู่กูรัวอยู่
ไป
เอาจริงเดินธรรมดาก็ได้นะ
เออจริงว่ะถ้าเราดูดีๆอ่ะ
ช่วยด้วย
เออจริง
ช่วยด้วย
เอ้า
ง่ายมาก
ถ้าเราฉลาด
ทิ้งไอ้แก่ไปเลยทิ้งไอ้แก่ไป ไอ้แก่มันอู้แก่แล้วยังจะอู้อีก
เออ
อุ๊ยไอ้เหี้ย
บูมบูมบูม
อุ้ย
ดีนะมีโซ่รั้งกูไว้อะ
อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยระวังนะ
อย่าพึ่ง
แก่รั้งไว้
รอก่อน
ไอ้แก่
ไป
อย่าให้มึงชิดกันไอ้แก่มันจะสั้นก่อนแล้วก็ยาวแล้วก็สั้น
อุ้ย รีบเหรอ
กูรู้แล้วว่าใครเป็นตัวการอีดอกจิกเอ้ย
รีบเหรอ
ไปตามมามึงมาเดินที โดด
โดดแล้ว
โดดตา
โดดต่อแล้วโอเคค่ะ
อุ๊ย
เฮ้
สุด
เฮ้
ยปู่เสีย
ยอด
ย
ไม่น่าเชื่อปู่มี
ปู่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
เออ <chuckles>
มึงพูดมีประโยชน์ไม่เดินเลยเห็นไหมดอก
<chuckles>
กูเห็นนะ
อุ้ย ลงอะไรอะแทงน้ำเหรอ ไปเลยปู่ขยะ
เฮ้ยต้องลงเหรอ
ปู่ลงไปก่อน
เอ๊ะมันต้องลงจริงๆเหรอ
นั่นดิ
ลง
แล้วโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนเนี่ยโรงพยาบาลวัดเราฮะ
ลงมา
เอ้ย
<chuckles> อ๋อนี่เคนแดงหรือเปล่า
เออ
โรงพยาบาล
ฝึกโดด
เขน
วัดเหรอ
ร่มจะเป็นปอก
เหลือง
น่าจะอยู่
เหลือง
หนึ่ง สอง สองนิด
กูรู้ใจละกูรู้ใจปู่ละ กูรู้ใจปู่แล้วกูว่าแล้ว เล่นจะรู้สันดาน
ฮะ
เอา
ซ้ายซ้ายซ้ายหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
ซ้ายมือ
ปู่
เดี๋ยว
บนหัวมิลลี่มึงต้องเกาะหรือ
อ๋อ เหรอ มินนี่ความหวังหมู่บ้านนี่นะเกาะเคน
มิลลี่มิลลี่
เอางี้ใครอยากลองก่อนไหมแค่กด space bar ค้างไว้ห้ามปล่อย
ไม่เอา
ห้ามปล่อย space bar
เดี๋ยวขำแล้วแบบหลุด
ไว้ใจปู่มา
เอาไปปู่ไป
ห้ามปล่อย space bar
ปู่ มันเลยไปแล้วนี่
อ้าวกูได้เฉย
เฮ้ย มินนี่เก่งอ่ะ
เซียนจัด
มินนี่โคตรจะแบกอ่ะ
เซียนจัด
เซียนจริงเซียนจริงไปไปไป
มาแล้วได้แล้วมึงได้แล้ว
โอเคขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปู่อย่าปู่ปู่
อุ้ยเหี้ยอีปู่เหี้ยมันจะฆ่าทุกคน
อ่ะพร้อม
อีแก่นี่ไม่ตายดีหรอกกูว่าแล้วกูว่าแล้วอีสัตว์
ไป ไม่ทัน
ทัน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 ไปไปไปเร็วเร็ว
ทัน
ไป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 
โอเค
แล้วไปต่อไปต่อไปต่อ
ปู ปู
สุดท้ายปูเบรกนั่นแหละ
ปู
ใส่ปูเบรก
ปู่อย่าโม้ปู่อย่าโม้เยอะดึงก่อนปู่
ปูเบรก
ลงข้างล่างนี้ครับไป
แล้วเรามาเล่นอะไรที่เคนเหลืองเนี่ย
โดด
อันนี้ easy ใช่ป่ะพี่ยู
มันเป็นจุกปูน
beginner
เรามาจกปูนเหรอ
อันนี้คือข้างในตึกปูนปิดที่เขาปิดไว้จริงๆข้างในเป็นแบบนี้
เดินไม่ถึงนี่เดินไม่ถึง
โอ้ ย
กลัว
เอ๊ะ
ดึงต้องดึงขึ้นมา
เอ๊ะ
เหนื่อยแล้ว
เอ๊ะตกเฉยเดี๋ยวกี้ตกได้ไงวะ ไป
โอเค
ใช้มือเครื่องอะไรอ่ะ
ปู่อย่าเพิ่งปู่
ลมดูทรงแล้วเป็นลม
แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งปู่แล้วมึงกระโดดทำเหี้ย
<laughs>
เพื่อนมึงบอกว่าอย่าเพิ่งปู่มึงบอกว่าอย่า
คือว่าพัดลมจะพัดเราตกวะ
พัด
ใช่ ชัวร์ลมต้องแรงมาก
มึงชีวิตจริงมันไม่มีพัดลมแบบนี้นะเว้ย
ไป
เออควันอะไรเขาจะมี
ปู่ปู่ปู่
ชิบ
วิ่งวิ่ง
เลย
หายวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
เลยวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งเอ๋เอ๋
ซ้ายมือ
วิ่งลงซ้ายโอเค
เอ๋ เอ๋เอ๋
โอ้โ
โอ้โห
โอ้โห
ห
มึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ว้าย
<laughs> ไอ้จิ๊ด
โอ๊ยโอ๊ยอีแม่อีแม่อีแม่
ก็ให้อยู่
โอ๊ยกูติดเชื้อปู่บ้ามา
ติดเชื้อบ้าเหรอ
เออ
อย่าติดนะอะไรที่มันไม่ดีอะเลิกติด
เอ้ย
ไอ้ปู่เอ้
จะไม่บอกเอ้ยแต่ได้อยู่นะ
ยไอ้ปู่เอ้ย
เอ้ย
กูไม่
นะ
ไอ้
ได้อีกแล้ว
มี
มันห่วงเพื่อนไว้เลย
เฮ้ยได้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 
เอ้ยได้
นะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆไปทีละสองคนได้ไหม
<laughs>
ใครนี่
ใครมันโดดวะ ใครมันโดดกลับมาดิ
ปู่หยุดนะปู่หยุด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 การกระทำของปู่เดี๋ยวนี้
อย่าโดดนะอย่าเพิ่งนะต้องนับกันโดด ต้องนับกันโดดอะ
หนึ่งสองสาม
ยังไง
เชี่ยทำไมมันเกินวะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้ดูกัน
เหี้ยเอ้ยกูเลย
part หน้านะคะวันนี้ขำไม่ไหวแล้วค่ะ